ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับคุณผู้ชมครับหนุ่มร้อยเอ็ดรายนี้ไปง้อแฟนสาวฮะที่หนีไปอยู่บ้านญาติกลางดึกทั้งคู่มีปากเสียงกันสุดท้ายปกติแล้วทางฝั่งเนี่ยนะฮะทางฝั่งเขยเนี่ยจริงๆก็เกรงใจญาตินะคุณผู้ชมแต่ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นปรากฏสุดท้ายญาติฝ่ายหญิงใช้ปืนยิงเสียชีวิตครับคุณผู้ชมครับก่อนอื่นเลยคุณผู้ชมไปดูช่วงของการทำแผนประกอบคำรับสารภาพก่อนครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ห้องอยู่ในห้องนอน
ของมันครับผม
บรรจุกระสุนไว้นานแล้ว
ครับผม
อ๋อครับ
เนี่ยครับเป็นช่วงที่ตำรวจคุมตัวผู้ก่อเหตุครับคือนายสาครอริยะอายุ33ปีครับไปชี้จุดที่นายสาครเนี่ยแขวนปืนไว้ในห้องนอนให้ตำรวจสภ.สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดถ่ายรูปเพื่อใช้นะครับในการประกอบทำแผนประกอบคำรับสารภาพหลังนายสาครนะฮะหนุ่มเสื้อแดงรายนี้เนี่ยแหละใช้ปืนยิงนายมงคลหรือนายแมนอายุ30ปีครับเป็นสามีของนางสาวอริสาหรือว่านางสาวอันอายุ26ปีเสียชีวิตครับ นอกจากนี้ในระหว่างการทำแผนนะครับตำรวจเองก็มีการพานายสาครเนี่ยไปยังชี้จุดต่างๆครับทั้งที่หน้าบ้านพักในหมู่11นะครับบ้านตะแหลวนะครับตำบลนาใหญ่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งเป็นจุดที่ทางด้านของนายสาครครับยิงนายมงคลหรือนายแมนเสียชีวิต เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับในคืนวันที่11กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทีนี้เราไปทีละคนเราเริ่มจากตัวผู้ก่อเหตุก่อนละกันก็คือนายสาครเนี่ยนะครับนายสาครเล่าว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนางสาวอริสาหรือว่านางสาวอานเนี่ยคุณผู้ชมดูกราฟิกประกอบเนี่ยนะฮะ อายุ 26 ปีเป็นเมียของนายมงคลหรือนายแมนเนี่ยแหละแล้วก็เป็นลูกพี่ลูกน้องกับตัวเองด้วย ปรากฏว่านางสาวอันหนีขอมานอนที่บ้านชั่วคราวโดยบอกว่าตอนนั้นทะเลาะกับนายมงคลฮะคือทุกครั้งเนี่ยนางสาวอันกับนายมงคลหรือนายแมนเนี่ยผัวเมียกันพอทะเลาะกันปุ๊บอันก็จะมาอยู่บ้านญาติแต่ครั้งนี้ฝ่ายของนางสาวอันปิดมือถือครับทำให้ฝ่ายของนายแมนเนี่ยนะครับติดต่อไม่ได้ นายแมนตะเวนตามหาจนดึกจนดื่นจนกระทั่งมาเจอรถจักรยานยนต์ของนางสาวอันจอดรถอยู่ที่หน้าบ้านญาติคราวนี้นายแมนก็บุกเข้ามาในบ้านเลยแล้วตะโกนเรียกเลยอันอันกลับบ้านเดี๋ยวนี้กลับบ้านเดี๋ยวนี้ มันดึกดื่นแล้วไงคุณผู้ชมคนในบ้านก็แตกตื่นกันหมดครับ นายสาครผู้ก่อเหตุซึ่งจริงก็เป็นศักดิ์เป็นญาตินี่แหละก็ออกไปบอกกับนายแมนบอกว่ามันดึกแล้วกลับไปก่อนดีกว่าไหมมีอะไรก็ค่อยคุยกันวันหลัง แต่ปรากฏตอนนั้นครับนายแมนไม่ยอมครับ ปรากฏว่าพยายามจะบุกเข้าไปในห้องนอนเพื่อจะพานางสาวอันเนี่ยเมียรักเนี่ยกลับบ้านให้ได้ ตัวของนายสาครบอกว่าตัวเองเนี่ยก็ขวางเอาไว้แล้วนะ แต่ปรากฏว่าตัวของนายแมนครับโมโหแล้วก็ขู่ว่า นี่ฮะคุณผู้ชมถ้าไม่กลับมีเรื่องเดี๋ยวกูไปเอามีดก่อนเนี่ยฮะจุดเริ่มต้นมันเกิดตรงนี้คือมีอารมณ์ละเดี๋ยวขอกลับไปเอามีดก่อนหลังจากนั้นนายแมนขี่รถจักรยานยนต์ครับออกไปแล้วคราวนี้กลับมาถือมีดมาในมือแล้วจะบุกเข้ามาในห้องนอนของนางสาวอันอีกครั้งครับแล้วคราวนี้ตะโกนด่าถึงบุปการีด้วย ทำให้ตอนนั้นนายสาครก็ยอมรับว่า ตัวเองก็ฟิวขาดบันดาลโทสะละคว้าปืนแก๊ปยาวที่แขวนอยู่ในห้อง เมื่อสักครู่นี้ที่ตำรวจให้ทำแผนเนี่ยนะฮะแล้วก็บอกแขวนปืนไว้ตรงไหนเนี่ยแหละฮะ หยิบปืนที่ว่าเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ยิงสวนเข้าเต็มหน้าอกนายแมนเลย แล้วคุณผู้ชมปรากฏว่าหลังจากนายแมนหรือนายมงคลถูกยิงวิ่งหนีครับไปหาเพื่อนบอกให้เพื่อนเนี่ยช่วยพาส่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลนาใหญ่ แล้วก็มีการส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลสุวรรณภูมินะครับจนสุดท้ายทางด้านของนายมงคลหรือนายแมนเสียชีวิตในเวลาต่อมาทีนี้นายสาครให้การแบบนี้ยืนยันเลยว่าผมเนี่ยตะโกนห้ามนายมงคลหรือนายแมนแล้วบอกว่าให้กลับไปก่อนกลับบ้านไปก่อนมาวันหลังเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์กันวันหลังแต่ตัวของนายมงคลเนี่ยไม่ยอมแล้วยังถือมีดบุกเข้ามาอีก และเอาจริงๆตัวเองน่ะที่ยิงไปอ่ะก็ไม่คิดว่านายแมนจะเสียชีวิตเพราะยังเห็นว่ายังวิ่งออกไปได้อยู่เลยลองไปฟังเสียงของผู้ก่อเหตุคือนายสาครครับ
โอ้เถียงหลายอย่างอยู่ครับ ผมก็บอกว่ามึงสิมากวนมันหลายบางอย่างให้มันนอนซะทั้งที่นะครับ
อืม เด็ดด่าพ่อล่อแม่กันบ่
มันกระดาผมหลายแนวอยู่ผม
สุดท้ายยังคือทนบ่ได้บ่ได้คือต้องได้ใส่ปืนสุดท้ายอีหลี
ก็คือว่าผมแต่ผมถามมันแม่นมันก็จะตะโกนพ่อหลายผมวางที่นะ
ครับ
อันมันโดดให้มันนอนมันยาซา
บ่ได้เอาหยังมาจากอย่างมันเบิด
มาในส่วนของนางสาวอริสานะครับเมียของผู้ตายกันบ้างนะครับบอกว่าคบหากับนายแมนผู้ตายมาประมาณ1 ปีได้แล้วนะครับทะเลาะกันบ่อยทุกครั้งที่ทะเลาะกันก็จะหนีมาอยู่ที่บ้านญาติแบบนี้นั่นแหละ ปกติเนี่ยนายแมนผู้ตายจะรู้แต่ไม่ค่อยได้มาตามฮะเพราะว่าเกรงใจนายสาครผู้ก่อเหตุที่เคยนับถือกันอยู่นี่แหละแต่ครั้งนี้ไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่าผัวต้องมาตามกลับบ้านให้ได้จนเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเมียของผู้ตายนิดหนึ่งครับ
บ่เจ้าคือได้มานอนอยู่นี่มื้อคืน
หนูมันร่ำกวนหนูน้ำด้าหนูตลอดอยู่แล้ว
เออ
หนูก็ต้องมานอนอยู่นี่บอนประกล้ามาให้หนุ่ยมันประกล้าด่า
อ๋อ
แต่เมื่อคืนมันมาเลยก็บ่รู้มันบอกว่า มันมาด่าอยู่นี่แหละมันก็บอกว่าเดี๋ยวกูไปเอามีดกัน มึงด่ากูนี่ละ
คบกันมาจากปีแล้วเจ้าคบกันมากับปีแล้ว
ปีกว่าไหนอะ
อ๋อคบกันมาปีกว่าแล้ว
แต่ว่านี่มันเป็นเงี้ยนพี่น้องหนูอยู่แล้วแหม
ทะเลาะกันดูบ่ เออทะเลาะกันดูบ่
ทุกมือบ่มีเห็นดิ
ขณะที่ยายของผู้ตายครับยายบัวผันนะครับที่นั่งร้องไห้ตลอดเวลาเลยครับช่วงที่จะเอาศพนะครับใส่โลงเย็นเพื่อไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเนี่ยแหละครับคือยายบัวผันเนี่ยนะฮะก็เล่าให้ฟังบอกว่า เลี้ยงหลานคนนี้มาตั้งแต่ตอนแม่หลานตายตอนนี้เสียใจจนพูดอะไรไม่ออกแล้วนะครับไม่มีอะไรที่เป็นลางก่อนเกิดเหตุเลยปกติหลานไม่ใช่คนไม่ดีแต่เวลาทะเลาะกับเมียเนี่ยก็จะมาระบายอารมณ์ด่าคนที่บ้านแทนเป็นบางครั้งนะครับบางครั้งก็ด่ายายด้วยนะยายบอกแบบนั้นนะครับ ขณะที่พ่อของผู้ตายครับนายสุพันธ์นะครับบอกว่าเสียใจมากจริงๆครับแล้วก็มองว่าญาติฝ่ายเมียทำเกินกว่าเหตุจริงๆเป็นคนชุมชนเดียวกันด้วยซ้ำรู้จักคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับแม้ว่าจะยอมให้อภัยคนที่ยิงลูกชายเนี่ยแต่ก็ขอให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วกัน นอกจากนี้ครับพ่อยังฝากไปถึงวิญญาณลูกชายนะครับบอกว่าพ่อให้อภัยทุกอย่างไม่ว่าเคยทำอะไรที่ไม่ดีเอาไว้ในตอนที่มีชีวิตอยู่กับพ่อพ่อพร้อมให้อภัยเสมอนะฮะเอาไปฟังเสียงพ่อของผู้ตายนิดหนึ่งครับ
คิดว่ามันทำเกินกว่าเหตุคนก็รู้จักกันอยู่ถ้าคนบ้านอื่นก็ยังว่านี่คนก็ญาติกันอยู่
ครับ
ถ้าทำลงไปอย่างนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ
ครับ คุณพ่อให้อภัยไหมกับผู้ที่
ก็ให้อภัยอยู่
ครับ
แต่ก็ ไม่รู้จะทำยังไง
แล้วในเรื่องกระบวนการทางกฎหมาย
ให้ทางกฎหมายเขาจัดการเนาะ
อ๋อครับ
ครับ
ก็ใครก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐานใช่ไหมพ่อ
ตาม พยานหลักฐาน แต่ว่ามันเกินกว่าเหตุผมก็ว่าเกินกว่าเหตุอยู่เพราะว่าคนบ้านเดียวกันจะทำกันอยู่ด้วยกันนะไอ้นี่สองคนนี้ก็อยู่ด้วยกัน
ก็บ้านไม่ไกลกันด้วยนี่
ครับเพราะความ เมาความมารู้อะไรพ่อก็อภัยให้ แต่เป็นเรื่องของกฎหมายก็ให้กฎหมายเขาจัดการกันเอง
ทีนี้ครับคุณผู้ชมตำรวจสภ.สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเองก็คุมตัวผู้ก่อเหตุคือนายสาครเนี่ยนะครับพอไปตรวจปัสสาวะพบว่ามีสารเสพติดนะครับแล้วก็แจ้ง3ข้อหาครับข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยรับอนุญาตนะครับและเสพยาบ้าครับคุณผู้ชมครับ ก็เนี่ยฮะปืนที่ก่อเหตุเนี่ยนะฮะเป็นปืนยาวแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับก็จริงๆแล้วเหตุการณ์นี้ เหมือนจะไม่มีอะไรนะจริงๆแล้วถ้าใจเย็นกันสักนิดนึงนะครับทุกฝ่ายนะ เหตุการณ์มันจะไม่จบลงแบบนี้แล้วพอต่างฝ่ายต่างพอมีอารมณ์สุดท้ายมันเกิดเหตุเศร้าแล้วจริงๆครับพอผัวเมียแต่งงานกันก็เหมือนกับเป็นญาติพี่น้องกันอะสุดท้ายมันเกิดเหตุเศร้าแบบนี้ขึ้นครับคุณผู้ชมครับก็ดูเป็นอุทาหรณ์ละกันนะฮะนี่เป็นเหตุการณ์รับก่อนวันวาเลนไทน์และสุดท้ายแล้วฝั่งหนึ่งก็สูญเสียอีกฝั่งหนึ่งก็ติดคุกนะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่ผมไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับผม
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม